เฮ้ยนาย น้ำผลไม้มีประโยชน์ก็จริงนะ แต่คงไม่ดีแน่เลย ถ้านายดื่มน้ำผลไม้พร้อมกับยา น้ำผลไม้มีฤทธิ์ทำลายเอนไซม์ที่อยู่ในร่างกายของเรา ซึ่งทำหน้าที่สกัดกั้นไม่ให้ตัวยาเข้าสู่กระแสเลือดมากเกินไป เมื่อเอนไซม์นี้ลดลง ยาจะมีฤทธิ์แรงขึ้น ซึ่งอาจส่งผลร้ายได้ และก่อนที่ยาจะซึมเข้ากระแสเลือดนั้น น้ำผลไม้จะต่อต้านการดูดซึมของยาที่ไปใช้ในการรักษาโรคความดันโลหิตสูง หัวใจล้มเหลว มะเร็ง และภูมิแพ้ต่างๆ ดังนั้น รับประทานยากับน้ำเปล่าแหละดีที่สุดแล้วครับ
เคล็ดลับง่ายๆ เอาไว้ดูแลตัวเองทุกวัน แล้ววางใจเถอะว่าสุขภาพดีๆ จะอยู่กับคุณทั้งชีวิตปรารถนาดีจากโรงพยาบาลกรุงเทพโทร 1719
ฝนตกหนักที่เกาะช้างส่งผลโรงแรมสยามบีชถล่มนักท่องเที่ยวเสียชีวิต1ราย อีก5รายติดภายในเร่งช่วยเหลือ ตำรวจเกาะช้างสอบนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นพยานหลังหลบหนีออกจากโรงแรมก่อนอาคารทรุด นายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างประกาศปิดโรงแรมสยามบีชอย่างไม่มีกำหนด ต่อไปนี้พบกับทีมข่าวแสงสยามเคเบิลทีวีและตราดทีวี .com ฝนตกหนักที่เกาะช้างส่งผลโรงแรมสยามบีชถล่มนักท่องเที่ยวเสียชีวิต1ราย อีก5รายติดภายในเร่งช่วยเหลือ เวลา 6 นาฬิกาวันที่ 4 มิถุนายน 2559 ที่บริเวณหาดสยามบีชบ้านไก่แบ้ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดเกิดเหตุอาคาร2ชั้นเป็นอาคารของโรงแรมสยามบีชถล่มลงมาทำให้นักท่องเที่ยวที่นอนอยู่เสียชีวิตทันที1คนและติดภายในอาคารอีก 6-7 คนอาคารโรงแรมสยามบีชรีสอร์ทเลขที่ 1001 หมู่ 4 ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดมีผู้ติดภายใน 5 คนเด็กวัย 3 ขวบ 1 คนและเสียชีวิต 1 คนและเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย หลังเกิดเหตุพันตำรวจเอกอาวัฒน์พิบุญสวัสดิ์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างได้สั่งการให้เจ้าหน้าที่ตำรวจลงพื้นที่และประสานขอกำลังจากอาสาสมัครกู้ภัยกำนันผู้ใหญ่บ้านและชาวบ้านลงไปช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ติดอยู่ในโรงแรมนายกำธรเวหนนายอำเภอเกาะช้างหลังรับแจ้งได้ลงไปตรวจสอบในพื้นที่เกิดเหตุกล่าวว่าเบื้องต้นอาคารหลังนี้เป็นอาคาร2ชั้น4ห้องสร้างติดกับชายทะเลและติดเขาซึ่งก่อนเกิดเหตุมีฝนตกลงมาและดินทรุดตัวลงทำให้อาคารทรุดลงมาทั้งหมด และเหตุน่าจะเกิดจากการก่อสร้างที่ไม่มั่นคงอย่างไรก็ตามต้องตรวจสอบในรายละเอียดอีกครั้งตอนนี้ต้องช่วยเหลือนักท่องเที่ยวที่ติดกันก่อน สำหรับรายชื่อผู้ได้รับบาดเจ็บนั้นประกอบด้วย 1. นายไพโรจน์วิริยะรักษ์อายุ 54 ปีได้รับบาดเจ็บ 2. นางสาววรีสุนทรสารอายุ 37 ปีได้รับบาดเจ็บ 3. นายวันธนัยวิริยะบุตรอายุ 39 ปีได้รับบาดเจ็บ 4. เด็กชายลีอองวิริยะบุตรอายุ 3 ขวบได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย 5. นางสาวกฎชกรธรรมจักรอายุ 37 ปีเสียชีวิต 6. นางสาวจรณีปานดอกไม้อายุ 35 ปีได้รับบาดเจ็บนายชนะเอี่ยมแสงผู้ว่าราชการจังหวัดตราดที่เดินทางมาหลังเกิดเหตุได้เรียกนายสัญญาเกิดมณีนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างมาหารือและสอบถามถึงเรื่องการก่อสร้างอาคารและความปลอดภัยซึ่งนายสัญญาเกิดมณีได้รายงานถึงการก่อสร้างที่สร้างค้อมทางน้ำอยู่ 2-3 อาคาร ซึ่งผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้สั่งการให้ตรวจสอบในเรื่องความปลอดภัยหากไม่ปลอดภัยให้ปิดทันทีนายชนะกล่าวว่าเหตุการณ์ครั้งนี้หลังจากได้มาตรวจสอบแล้วพบว่าอาคารหลังนี้สร้างค้อมทางน้ำไหลและดินไม่สามารถรองรับน้ำหนักอาคารได้และหลังเกิดฝนตกหนักจึงทำให้ทรุดตัวลงมาทับนักท่องเที่ยวที่นอนอยู่ด้านล่างจนมีผู้ได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิตซึ่งได้ให้ทางอำเภอเกาะช้างและเทศบาลตำบลเกาะช้างได้ตรวจสอบหากไม่ปลอดภัยให้ปิดและห้ามใช้ส่วนปัญหาที่เกิดขึ้นครั้งนี้จะให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าไปดูแลนักท่องเที่ยวที่ได้รับผลกระทบทั้งหมดขณะที่การตรวจสอบความมั่นคงแข็งแรงของอาคารว่ามีความปลอดภัยหรือไม่อย่างไรก็ตามที่ผ่านมาทางจังหวัดได้มีการตรวจสอบอย่างต่อเนื่องแล้ว
เราได้ตรวจสอบเบื้องต้นไหมอาคารเป็นยังไงบ้างตอนนี้อาคาร
อาคารเนี่ยนะครับตามสภาพอาคารที่เห็นเนี่ยเป็นอาคารที่ก่อสร้างลักษณะเดียวกัน6หลังนะครับซึ่งก็ใช้ ดูตามสภาพอาคารแล้วก็มีอายุพอสมควรนะครับซึ่งเดี๋ยวตรงนี้ก็คงจะต้องสั่งให้หยุดการบริการแล้วก็ตรวจสอบกันก่อนนะครับถึงความมั่นคงในส่วนที่เหลือ
นอกจากโรงแรมนี้เราจะตรวจสอบโรงแรมที่ไหน
ในเรื่องนี้เราก็ตรวจสอบกันอยู่แล้วนะครับในเบื้องต้นใน ปกติประจำเนี่ยทางองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเราก็ตรวจสอบกันอยู่แล้วนะครับแต่ว่ามันก็ยังมีเหตุซึ่งตรงนี้เหตุเนี่ยมันเป็นเหตุอะไรเดี๋ยวเราคงต้องหาสาเหตุที่ชัดเจนกันอีกที
ตอนนี้เราจะเรียกผู้ประกอบการทั้งหมดหรือว่าเฉพาะอันนี้เข้ามาทำความเข้าใจเรื่องการก่อสร้างอาคารหรือการให้บริการอื่นๆมั้ง
ในเบื้องต้นก็คงจะเอาเฉพาะที่นี่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวก็เราหลังจากเราเสร็จตรงนี้แล้วเราค่อยขยายผลต่อไป นะครับ
ตอนนี้เราได้ตั้งข้อหาเจ้าของโรงแรม
ยังครับยังนะครับยังแต่ว่าใน ตอนนี้เอาแค่ช่วยผู้ประสบภัยให้เรียบร้อยก่อน
สำหรับในขณะนี้นักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศที่พักอยู่ในโรงแรมสยามบีชเกาะช้างเข้ามาพักจำนวน 24 ห้อง 50 คน และเมื่อเกิดเหตุนักท่องเที่ยวจำนวนมากได้ขอย้ายออกไปพักที่โรงแรมอื่นเนื่องจากเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยและมีบางส่วนยังพักอยู่ที่โรงแรมแต่ย้ายไปในโซนที่ปลอดภัยทางโรงแรมจะประสานงานให้รวมทั้งค่ารักษาพยาบาลก็จะดูแลให้ทั้งหมด ตำรวจเกาะช้างสอบนักท่องเที่ยวชาวจีนเป็นพยานหลังหลบหนีออกจากโรงแรมก่อนอาคารทรุด เวลา 16 นาฬิกาวันที่ 4 มิถุนายน 2559 พันตำรวจโทบรรเจิดกระจ่างแสงร้อยเวรสถานีตำรวจภูธรเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดได้เดินทางไปที่เกิดเหตุเพื่อทำการสอบสวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่พักอยู่ห้องเลขที่ 210 ที่เป็นอาคารโรงแรมที่ทรุดลงมาจนมีผู้เสียชีวิต 1 รายและบาดเจ็บ 5 ราย ในจำนวนนี้บาดเจ็บสาหัส 1 ราย ซึ่งก่อนเกิดเหตุนักท่องเที่ยวชาวจีน 2 คนชื่อเวนซูอายุ 21 ปี และลินไห่เตาอายุ 26 ปีได้ออกจากห้องพักที่อยู่ชั้น 2 ก่อนที่จะเกิดอาคารทรุดตัวลงมา พันตำรวจโทบรรเจิดกระจ่างแสงได้สอบถามถึงการเดินทางมาพักของนักท่องเที่ยว 2 คนทราบว่าเดินทางมาเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาและเข้าพักที่ห้อง 210 ในเช้าวันเกิดเหตุได้ออกมาทานอาหารในช่วงเช้าในเวลา 7 นาฬิกาจากนั้นไม่กี่นาทีก็เกิดเหตุการณ์อาคารทรุดตัวลงมาโดยในช่วงกลางคืนมีฝนตกลงมาตลอดนอกจากนี้พันตำรวจโทบรรเจิดกระจ่างแสงยังได้สอบปากคำหัวหน้าพนักงานโรงแรมสยามบีชเกาะช้างถึงการเดินทางเข้าพักของนักท่องเที่ยวชาวไทยทั้งหมดที่เข้าพักในห้องที่เกิดเหตุรวมทั้งนักท่องเที่ยวที่เข้ามายังห้องพักทั้งหมดมีจำนวน 24 ห้องรวมกว่า 50 คน สำหรับพลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเดินทางลงพื้นที่อำเภอเกาะช้างโดยมีนาวาโทสันติศักดิ์สนองผลหัวหน้าศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเล สำหรับพลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเดินทางลงพื้นที่อำเภอเกาะช้างโดยมีนาวาโทสันติศักดิ์สนองผลหัวหน้าศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือมีกำลังพลศูนย์รักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรือร่วมอำนวยความสะดวกในการค้นหาสิ่งของของนักท่องเที่ยวที่ประสบเหตุอาคารของโรงแรมสยามบีชทรุดตัวลงนั้นได้หารือกับผู้ว่าราชการจังหวัดตราดถึงความช่วยเหลือด้านต่างๆของทางจังหวัดในการดูแลนักท่องเที่ยวพร้อมกันนี้ได้มอบพาสปอร์ตให้กับนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งสองคนที่ห้องพักทรุดตัวลงมาและยังไม่สามารถหาได้กระทั่งนำกำลังทหารนาวิกโยธินเข้าช่วยค้นหาจนได้พาสปอร์ตและทรัพย์สินทั้งหมดคืนซึ่งได้รับการขอบคุณจากนักท่องเที่ยวชาวจีนทั้งสองคนพร้อมกันนี้นางสาววรีสุนทรสารอายุ 37 ปีที่เป็นนักท่องเที่ยวที่ได้รับการช่วยเหลือออกจากซากอาคารถูกนำไปรักษาตัวที่คลินิกอินเตอร์เกาะช้างและทางอำเภอเกาะช้างได้นำน้องลีอองบุตรชายมาพบกับมารดาท่ามกลางความดีใจของทั้งสองคนซึ่งพลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ได้เข้าเยี่ยมอย่างใกล้ชิด นายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างประกาศปิดโรงแรมสยามบีชอย่างไม่มีกำหนดนายสัญญาเกิดมณีนายกเทศมนตรีตำบลเกาะช้างเปิดเผยว่าท่านผู้ว่าราชการจังหวัดตราดได้สอบถามถึงรายละเอียดต่างๆของโรงแรมและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นรวมทั้งการแก้ไขปัญหาซึ่งได้แจ้งให้ทางผู้ว่าราชการจังหวัดตราดรับทราบปัญหาที่เกิดขึ้นอย่างตรงไปตรงมาซึ่งโรงแรมสยามบีชเกาะช้างได้ขออนุญาตก่อสร้างมาเมื่อปี 2546 หรือ 13 ปีที่ผ่านมาอย่างไรก็ตามในช่วงการก่อสร้างไม่มีการควบคุมตลอด 24 ชั่วโมงซึ่งผู้รับเหมาได้มีการก่อสร้างอาคารทับกับร่องน้ำที่มีน้ำขังไม่ใช่ทางน้ำไหลอย่างที่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดให้สัมภาษณ์กับสื่อแต่ที่ทรุดตัวลงมานั้นเพราะในการก่อสร้างได้ก่อสร้างค่อมพื้นที่น้ำท่วมขังที่มีอยู่ขนานกับแนวภูเขาเมื่อเกิดฝนตกหนักเมื่อ 2-3 วันจึงทำให้เกิดดินอ่อนและทรุดเพราะในช่วงหน้าร้อนดินแข็งแต่เมื่อฝนตกลงมาทำให้ดินอ่อนและรับน้ำหนักอาคารไม่ไหวจึงทรุดตัวลงมา
แล้วรถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถคุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิดช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราดโทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรดโทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัยโทร 090 818 1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
ศาลารอขึ้นเรือของโรงแรมหาดชัยเชษฐ์ถล่มสาเหตุดินทรุดมีนักท่องเที่ยวบาดเจ็บ 5 ราย เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 4 มิถุนายน 2559 เจ้าหน้าที่กู้ภัยตราดเขตเกาะช้างได้รับรายงานมีเหตุศาลาของโรงแรมบริเวณหาดชัยเชษฐ์ตำบลเกาะช้างอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดจากการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าภายในบริเวณโรงแรมมีการก่อสร้างศาลารอลงเรือจากการเข้าตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พบว่าภายในโรงแรมมีการก่อสร้างศาลารอเรือที่บริเวณริมคลองพังถล่มลงมาในลักษณะตะแคงข้างลงในน้ำเนื่องจากดินทรุดส่วนนักท่องเที่ยวที่ทราบว่ามีจำนวน 5 คนเจ้าหน้าที่โรงแรมได้นำส่งคลินิกอินเตอร์เนชั่นแนลเกาะช้างเบื้องต้นได้รับบาดเจ็บไม่มากนักแต่เนื่องจากโรงแรมนี้เป็นสถานที่ส่วนบุคคลไม่มีเจ้าหน้าที่กู้ภัยหรือเจ้าหน้าที่เข้าไปตรวจสอบแต่อย่างใด ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดเดินทางตรวจเยี่ยมมอบขวัญและกำลังใจให้กับทหารชายแดนผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 บ้านหาดเล็กพร้อมเดินทางมาตรวจเยี่ยมการค้าชายแดนบ้านหาดเล็กและตรวจเยี่ยมหน่วยงานตม.ด่านศุลกากรชายแดนบ้านหาดเล็กเพื่อรับทราบปัญหาและข้อขัดข้องในการปฏิบัติงานในโอกาสรับตำแหน่งใหม่เพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานของกำลังพลในพื้นที่ชายแดนบ้านหาดเล็กและตรวจเยี่ยมสถานที่ต่างๆในพื้นที่บ้านหาดเล็กเพื่อสอบถามปัญหาต่างๆในพื้นที่เมื่อบ่ายวันนี้นาวาโทชัยรัตน์คำพิรมผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธิน 182 บ้านหาดเล็กนายสมชายกิมซ้อยรองนายกเทศมนตรีตำบลหาดเล็กนายวิชัยกิมซ้อยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ตำบลหาดเล็กให้การต้อนรับคณะพลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ผู้บัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราดที่เดินทางมาตรวจเยี่ยมเมื่อเดินทางมาถึงพลเรือโทรัตนวงศาโรจน์ได้สักการะพระเจ้าตากสินมหาราชก่อนนำคณะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมตามท่าเรือบ้านหาดเล็กตรวจเยี่ยมตลาดการค้าชายแดนบ้านหาดเล็กตม.ด่านศุลกากรและตรวจเยี่ยมทหารตามแนวชายแดนซึ่งเป็นหน่วยขึ้นตรงกับกองกำลังป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด
ขอเจริญพร วันพระใหญ่15 ค่ำ พระพุทธองค์ทรงมีพุทธประสงค์ ให้เป็นวันธรรมัสวนะก็คือจุดประสงค์คือวันฟังธรรม ต้องการที่จะให้เป็นวันแห่งปัญญา ทำบุญให้ได้สองใจ ก็คือบุญของความชื่นใจ และบุญของความเข้าใจ ถ้าลำพังเฉพาะทำบุญแล้วชื่นใจ ยิ้มแย้มมีความสุขแต่ไม่เข้าใจ ก็ไม่ลงลึกถึงปัญญา ไม่เกิดความกระจ่างแจ้งจิตตอบตัวเองไม่ได้ว่าวันนี้ได้อะไรจากสิ่งที่ไปทำ ฉะนั้นวันพระจึงเป็นวันที่ต้องการเน้นให้คนเกิดปัญญา ช่วงนี้อาตมาภาพก็ตระเวนเยี่ยมศพ8 ศพ ซึ่ง อุบัติเหตุจากการที่รถโม้ปูนชนกันกับรถของกรมทางที่จังหวัดตราด ทำให้คนเสียชีวิตทั้งหมด7 ศพในคราวเดียวกัน แล้วก็ศพน้องมิ้นอีก1 ศพเด็กผู้หญิง ก็เลยทำให้เกิดความรู้สึกว่าเมื่อถึงคราวกรรมเกณฑ์นายเวรตามมาทวงก็รอดยาก เพราะชีวิตของคนเราเนี่ยกรรมดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม มันมีสองเรื่อง หลวงพ่อท่านเจ้าคุณสอนไว้เสมอเลยว่า กรรมดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม เมื่อถึงคราวกรรมเกณฑ์นายเวรตามมาทวง จำสักสองเรื่องนะโยมนะวันนี้กรรมเกณฑ์นายเวรตามมาทวง กับในเรื่องของกรรมดีก็มีติดตัวแต่กรรมชั่วก็มีติดตาม เราเจอสองเรื่องในชีวิตของเรา ฉะนั้น ก็อย่าได้โทษใครมากเมื่อเกิดเหตุการณ์ต่างๆขึ้น แต่คนที่ เมาแล้วขับและทำให้เกิดโศกนาฏกรรมแบบหมู่ใหญ่ถึง7 ศพ ก็คงจะต้องพูดถึงเรื่องของ การใช้ชีวิตโดยความไม่ประมาท คนก็เห็นกันเยอะ ว่ารถโม้ปูนคันที่ไปชนเนี่ยขับสายไปสายมาคนที่ขับตามหลังบอกว่า ผมเองก็ไม่กล้าที่จะแซง เพราะดูลักษณะแล้วเหมือนสายไปสายมาเหลือเกิน ไอ้ครั้นให้คนวิ่งไปบอกตำรวจที่ป้อมที่อยู่ข้างหน้าว่าสกัดรถคันนี้ไว้ก่อนเพราะว่าดูเหมือนอาการไม่ค่อยจะดี ไปที่ป้อมตำรวจก็เป็นเหตุบังเอิญให้ตำรวจไม่อยู่ ท่านทั้งหลายเมื่อถึงคราวคนจะตาย อย่างไรเสียมันก็ต้องมีจังหวะของการเปิดช่องให้กรรมได้ทำงานเต็มที่ ก็ทำให้มีเหตุจะต้องไม่มีใครสามารถที่จะสกัดรถที่ขับด้วยความรู้สึกที่คนหลายคนบอกว่าแปลกๆเหมือนกับอาการคนขับหลับหรืออย่างไร แล้วก็เกิดโศกนาฏกรรม ของอุบัติเหตุครั้งใหญ่วันนี้จึงได้บอกกับเราท่านทั้งหลายว่า เมื่อถึงคราวกรรมเกณฑ์ก็หนีไม่พ้นนายเวรตามมาทวงก็หนีไม่พ้นเส้นทางตรงๆแท้ๆทำไมเกิดเหตุชนกันบ่อยจังในช่วงนี้ จึงได้บอกกับทุกท่านว่าลองดูเถิดถนนเส้นไหนตรงๆมักจะเกิดเหตุบ่อยๆเพราะคนก็มีความรู้สึกว่าตรงเนี้ยถนนตรงๆไม่ต้องระวังเยอะตรงไหนที่ไม่ต้องระวังเยอะก็มักจะเป็นอย่างนี้ส่วนโค้งๆก็มีบ้างแต่ก็อาจจะไม่มากเท่ากับถนนเส้นตรง เส้นตรงมักจะทำให้คนประมาทในชีวิตของเราก็เช่นกันเมื่อช่วงชีวิตช่วงใดที่รู้สึกว่าเดินแล้วเรียบๆดีตรงๆดีไม่ค่อยจะมีปัญหาอะไรคนมักจะประมาทในช่วงนั้นเงินทองการงานการเงินดีและเกินคล่องตัวดีมักจะประมาทใช้สุรุ่ยสุร่ายความรักในช่วงนี้รู้สึกว่าราบรื่นดีเหลือเกินฝ่ายหญิงฝ่ายชายอยู่ด้วยกันมาราบรื่นดีเหลือเกินก็อย่าไว้ใจมากช่วงไหนที่ราบรื่นดีมักจะเกิดเหตุ เป็นอุบัติเหตุของความรักการเงินการศึกษาสมองดีๆเด็กๆกำลังเรียนรู้สึกว่าไปดีเหลือเกินช่วงนี้พ่อแม่ก็อย่าเพิ่งไว้ใจเพราะว่าอะไรที่มันเป็นทางตรงของชีวิตบางทีมันอาจจะเกิดอุบัติเหตุของชีวิตทำให้การเงินล่มละลายนะกินเที่ยวมากเกินไปการศึกษาพังเสียหายเพราะว่าประมาทเกินไปความรักล้มละลายก็อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงทางตรงของชีวิตวันนี้จึงขอเป็นกำลังใจให้กับ ญาติๆของทุกท่านที่ยังมีชีวิตอยู่ ชีวิตเมื่อยังต้องเดินต่อ ก็อย่าจมอยู่ในความทุกข์ ก็เดินกันต่อไป วันนี้เราคิดถึงกัน เราถามถึงกันเราโทรถึงกันเราไปถึงกัน เมื่อคิดถึงก็ถามถึงแล้วก็โทรถึงแล้วก็เดินทางไปให้ถึงแต่วันนี้ ญาติๆของคนตาย ก็ได้แต่คิดถึงกับถามถึง คิดถึงพ่อแม่ที่ล่วงลับไป เป็นยังไง แล้วก็ได้ถามถึง ไปถามพระหลวงพ่อสวดมนต์นั่งสมาธิเห็นพ่อเห็นแม่ผมบ้างไหม คือพระก็ไม่ได้เก่งอะไรขนาดนั้นที่จะไปเห็นคนตายที่ล่วงลับไป ได้แต่คิดถึงกับถามถึง โทรถึงกับไปถึงพ่อถึงแม่ไม่ถึงแล้ว วันนี้ ธรรมะยามเช้า บอกกับเราทุกท่านเตือนคนที่ยังเป็นๆขับรถด้วยความไม่ประมาทเพราะ เราอาจจะเป็นฆาตกรในการฆ่าคนเพียงแค่ด้วยความประมาทในการเดินทาง ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนในสังคมเดินกันต่อไปด้วยสติ กรรมดีมีติดตัวกรรมชั่วมีติดตามเจริญพร